พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาห่วงใยในการศึกษาของเยาวชนซึ่งเป็นพื้นฐานอันสำคัญของชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่ยังด้อยโอกาสทางการศึกษาทรงมีพระราชปณิธานตั้งมั่นให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความรู้ความคิดความประพฤติและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างเป็นรูปธรรมมีประสิทธิภาพผ่านการศึกษาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมสนับสนุนกระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมในถิ่นทุรกันดารขึ้นหกแห่งในประเทศไทยได้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษาพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนมกำแพงเพชรสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมศึกษาสิริวัณวรีจังหวัดอุดรธานีสงขลาและฉะเชิงเทราพร้อมทั้งทรงรับโรงเรียนเหล่านี้ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และพระราชทานวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษาอันทันสมัยเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนภายในโรงเรียนนอกจากนี้ทรงส่งเสริมโครงการอาชีพอิสระเพื่อให้นักเรียนใช้ความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัวได้เมื่อจบการศึกษาอีกทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามผลการศึกษาของโรงเรียนต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์เพิ่มเติมเพื่อให้การศึกษาแก่เยาวชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และทรัพย์จากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลมาจัดทำโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนตามความเหมาะสมและต่อมาเพื่อให้ครอบคลุมนักเรียนทุกสาขาจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทสขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่เรียนดีขยันหมั่นเพียรประพฤติดีมีคุณธรรมและฐานะยากจนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงโดยเป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่กำลังจะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามให้มีโอกาสศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายไปจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถและความต้องการของผู้เรียนโดยไม่มีภาระผูกพันต้องใช้ทุนคืน นอกจากการพระราชทานทุนการศึกษาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทุนพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้การศึกษานั้นเป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและพระปรีชาญาณในด้านการศึกษาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ จึงพระราชทานพระบรมราโชบายแก่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ มุ่งเน้นการสร้างเด็กและเยาวชนให้มีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดี โดยทำหน้าที่เป็นแหล่งผลิตครูที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งความรู้วิชาการ เป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนทุกพื้นที่ถึงพร้อมด้วยคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและ ท้องถิ่น จริงๆจังๆในเรื่องการดำรงชีวิตในเรื่องความรู้ทั่วไป แล้วก็ข้อสำคัญคือ ผลิตคนดี ผลิตคนดีที่ที่เห็นประโยชน์ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็สังคม
จากพระมหากรุณาธิคุณแห่งน้ำพระราชหฤทัยด้านการศึกษาต่อเด็กและเยาวชนผู้ยากลำบาก เปรียบเสมือนหยาดฝนประพรมผืนดินที่แห้งระแหง เสมือนแสงทองอันงดงาม แห่งดวงประทีปที่ส่องสว่าง ท่ามกลางความมืดมิด เพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง
การเรียนมันค่อนข้างใช้ค่าใช้จ่ายสูง พอได้รับทุนพระราชทานมทสจากพระองค์ท่าน หนูเหมือนได้เปิดโอกาสของตัวเอง ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางความฝันมากขึ้นค่ะ ดีใจมากแล้วก็ตกใจมาก วันนั้นพี่เจ้าหน้าที่ศึกษาธิการโทรมาบอกว่า ยินดีด้วยนะคะ น้องพนัชกรได้รับทุนพระราชทานมทสผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดแล้วค่ะ หนูตอบเขาไปสั้นๆ แค่ว่าขอบคุณค่ะ แล้วพอวางสายปุ๊บหนูก็ตะโกนลั่นบ้านวิ่งไปบอกพ่อค่ะว่า พ่อหนูได้รับทุนพระราชทานแล้ว หนูจำได้พ่อน้ำตาไหลเสียงสะอื้นเลยค่ะ หนูคิดว่าโอกาสหนูคงน้อยมากค่ะ แต่ก็มีโอกาสได้เข้ารับทุนถือเป็นโชคดีของหนูค่ะ